กลับไปดู Queen of Pain กันบ้างนี่ท่านบ๊อบ creep เริ่มไหลกลับมาเท่ากันแล้ว deny แลกกันไปเนี่ยเริ่มเป็นช่วงเวลาที่บ๊อบเริ่มมีพลังเนี่ยเพราะว่าปามีเลเวล2ถ้ามูลหลบไม่พ้นก็อิ่มๆเนี่ยเพราะว่าระหว่างที่ทำ damage ได้เลือดคืนด้วยเนี่ยบ๊อบ ขอเพียงแค่เควียงโดนพออีกสเวลระเบิดมาดานโดทำท่าจะตายเนี่ย Reflection ขาดไป1วิเท่านั้นเองน่าเสียดายมากๆเนี่ยแล้วไปไทเตอร์ตายไปด้วยโอ้นัวจัดลักหลับมาตายคู่เลยตรงนี้เบนมาดาไม่มีจริงปิดหลับมาตีกดไว้กด stick มานะครับพยายามกด Faerie Fire ยื้อไปด้วยไม่ตายเนี่ยทั้งคู่แต่เป็นไทเตอร์ที่ตายไปเรียบร้อยเสียไป2คอในระยะเวลาสั้นๆเนี่ย Execution เปิดไฟมานะครับมูนเลเวลตามเรียบร้อย5นาทีครึ่งมาบีสมาสเตอร์ deny ไป14เนี่ยเงิน1เลยถึงด้านเลจิงลัดมาได้เดินบ๊อบไว้เนี่ยแบบเท่ๆฟันกดไว้มี Flame Guard แต่หลุดไปเรียบร้อย Flame Guard 2เนี่ยท่านมูนไม่ได้อัพนำมาเพราะว่าลงไซออฟเฟียสด้วยระเบิดอิงสเวลใส่หน้าไปอาแล้วนานโดกินออกเลยนะครับได้มาแบบนี้ว้ามาแล้วรูบิกเป็นเซลโซมาซ้ำเนี่ยเลน3แล้วอาฟูบอกปล่อยก็ได้มึงว้าไปแบบนี้ก็ต้องตายกันบ้างแต่ดูทรงแล้วบีสมาสเตอร์อาจจะแจกอีกตัวพยายามว้าบอกโดนยกอยู่แล้วนะครับไม่ดูนะแล้วเข้าเลยเนี่ยไม่มีเมล แต่ก็ไล่ตีไปเอาแล้วบ๊อบโดนฆ่านะครับ
Stupid.
ทางด้านเลจิงโบเรโตไม่น่ารอดกด stick มากดหมูเสกไว้เอาหมูยิงหนึ่งโดนปาไฟตายแน่นอนเลยอยากย้อนดูเหลือเกินแต่เลนนู้นบวกกันเลนนั้นก็บวกกันเหมือนกัน6นาทีสกอร์เป็น4-4เนี่ยแยกล่างจับกล้องไม่ได้นะครับเลนล่างฆ่าเลนกลางตายเนี่ย คิมิสุยืนหนืดไว้นะครับแปลงร่างมาทำ creep ซ้ำไล่คิมิสุออกเบนไล่หลังไว้ warp ไม่ได้เนี่ยเจอ body block มายิงกด stick ยื้อชีวิตสุดท้ายตายเนี่ยโอ้โหโรเจอร์ ไม่มีของแต่ทำไมมี Impact นะครับก่อน10นาทีดึงพลัง support ออกมาได้ดีจริงๆ เข้ามาพยายามจะฆ่าบ๊อบในอิงสเวลเข้ามาเปิดไฟใส่หมวกไอ้ที่ไฟเล่มนั้นละไม่ทันสุดท้ายต้องออกนะครับท่านมูล จะฆ่าบ๊อบแต่บ๊อบบิงออกไปได้ เงินนำ 2,000 นะจากทางด้าน SMG เหลือเชื่อมากๆเนี่ยปักมาเจอวอร์จริงอ้าวแล้วฆ่าปักเซนที่มันแพงเดี๋ยวไอ้น้องเปิดไฟมาไม่น่ารอดเดิน body block ไฟถูมาแทนเตอร์ตื่นเลยนะครับไฟมันร้อนโดนตัดเซนที่ออกไปด้วยแล้วรู้แล้วว่าตรงนี้มีออฟเสริมนะแต่แก้ไม่ได้อาฟู smoke ซ้อนท้ายไว้ rotate มาลูบิกไปยืนดูดเวลนะคาโล ลูบิกนะจำเป็นจะต้องใช้เลเวลกับใช้เงินเยอะนะดังนั้นอย่าเลือกมาเป็นซัพผ้านะจ๊ะใน rank ปักผีอ้าวจัดเลยอาฟู
ปักผีอ้าวจัดเลยอาฟู
ปักผีที่อะไรที่คีฟ อาฟูเด็กกับเมาส์มันลื่นนะมันยืนซ้อนกันมันก็ต้องมีพลาดกันได้นะครับเป็นเรื่องธรรมดานะเหมือนแบทไรเดอร์ ของมาแมง จับโกเลมกันไว้นะครับหนึ่งดอกแบบอิ่มๆ เข้าสู่ 10 นาทีแล้วนะครับ TB เงินเกือบ 5,000 นี้สมกับทางมิดวันจริงๆ stack เองฟาร์มเองนักเลงพอ power rune 10 นาทีมาโซบายไว้แปะผี 2 โหลเจอไม่มี mana กด ulti นะครับไม่สามารถดูดจวบๆรุ่น 2 ตัวได้ไทเตอร์ลาเวตัดมาโดน 2ป่าน้ำติดมาเอาแล้วบ๊อบสะบัดไม่โดนนะครับสกีมเลยต้องสาดเลยบ๊อบบอกแอบจัดอยู่นะบิงมาเนี่ย บิงหนึ่งนะมันบิงสั้นบ๊อบเมื่อกี้บิงมาสกีมไม่ถึง โอ้โหแอบจัดแอบจัด ปาไฟมามูลไม่หลบเนฟ cooldown อยู่ skill 2ไฟก็โหลดอยู่ด้วย กดถึงด้านลีอาร์ illusion นี่ครับล้างไฟออกมาเข้ามาอิสเวลระเบิด2ทิ้งโซหลังเปิด Flame Guard เผาวินเซลโซอาแล้วมูนมูนแรกวินเซลโซทิปเลยมูนมูนมูนเล่นจากต่างดาวเหรอทำไมไม่ active ไฟ Remnant stun โบโบไว้ก่อนเนี่ยโดนหอกปีอาขวานบินมาตัวแตกไป จะตามจับแนนโดมี detection ไหมไม่มีนะฆ่าไม่ได้อยู่แล้วเบนก็ไม่มี detection มิดวันแปลงร่างกดป้อมเลยเพราะว่ามาพร้อมกันกับซีกีฟคีมิสุไม่มีลาเวทแล้วโรเจอร์พร้อมเข้าหลังมีดูดหัว ดูดไม่ดูด จะดูดไหมโบโบเข้าหลังมาเจอแน่นอน เจอใครอ้าวแล้วก็ดูดไปที่ทางด้านคาโลป่าขวานซ้ำมาโบโบ stun ซ้ำ มูน active มานะครับถึงด้าน Flame Guard พร้อมกันกับอิงสเวลส่วนมิดวันมายืนแทงป้อมเนี่ยมี Falcon Blade โอ้โหมูนมันก็จัดเกินเลยมูนตรงงานแล้ว แค่วอร์ดออกมายากเย็นเนี่ยมี sentry เดี๋ยวก็ระเบิดทิ้งออกไปไม่กิฟเงินให้เขาเนี่ยแนนโดโดนลุยสามเหลี่ยมมาทำอะไรไม่ได้เนี่ยปาไฟมาหลับไทฮันเตอร์ก่อน ไม่มีลาเวดโดน stun มาคูณ2และแชปไหมไม่แชปขโมย rune เงิน active ไฟ Remnant ได้มาเป็น Searing Chains นะครับ ซึ่งใช้ยากมากลูบิก เข้ามาจับได้อาฟูดีได้ได้นะครับมูน มูนมูนโคตรเท่ปันลัดมาได้บ๊อบเนี่ยครับและก็แน่นอนพุ่งเข้าไปเก็บ rune ลักหลับไว้ก่อนหนึ่งจังหวะตัดมาโดนแถบไม่มีไฟ Remnant แล้ว โดนยกมาลัดเข้าแล้วมูลค่าเก็บ rune ก็เลยตายอันนี้มูนโดนเข้าบ้องหูเนี่ยพุ่งมาเก็บ rune บ๊อบก็เลยตีไปมูนไปอีกหนึ่งที มูนทำดีแล้วทำไมต้องพุ่งไปเก็บ rune <coughs> ส่วนท่านมูนนะครับเกมนี้ 14 นาทียังไม่มี Maelstrom 14 นาทีเงิน 5,000 นะครับจมไปพร้อมกันกับควีนแล้วปาไฟไว้มีแถบอิงสเวลลากเข้ามาอ้าวแล้วชอบเลย ลัดไว้ได้ 2 แล้วโฮกไหมโฮก2นะครับสายขาดตาม combo ติดควีนแทน โดนเบนดูดหัวมีหลับซัดไว้ ไม่ใช่เบนเนี่ยเป็นคาโลดมูลบอกใครดูดใครเมื่อกี้ Flame Guard มา Reflection คาโลตัวระเบิดเนี่ยกดทางด้าน rune ลด cooldown มายังไม่หมดนานโดแตกกันไป สาดมาได้ถึงด้านโรเจอร์เนี่ยท่านบ๊อบอาฟูกับโรเจอร์2 sup ตายไปแต่มูนบอกว่าไม่เป็นไรเสีย sup ได้ carry คุ้มๆแลกกันไปนะครับระหว่าง2 sup 1 carry กับ2 sup 1 offlane มูนเนี่ยจะเดินขึ้นเนี่ยฟันกดป๊อปไว้ฟันแบบเท่ๆเลยแล้ว15 ทีเก็บ rune เงินไปได้เนี่ยมูนบอกกูอยากได้ rune อ่ะ มีอะไรมีบอสอยู่แยกล่างเนี่ยโดดสะบัดมาลัดไว้กดแยกล่างมาฟันต่อแล้วบิงออกเลยเนี่ยมูนไม่รู้มาทำไมเนี่ยเอาแล้วฟันวืดไปตายแน่แบบนี้สติลบิดเวฟบับสติลบิดเลยออกเกอร์จะมาช่วยเพื่อนไหมลูบิกอฟมาได้ไซออฟเฟียสพยายามฟันหลบออกก่อนสตาร์ไม่ที่ทางด้านโรเจอร์เนี่ยครับเนี่ยเข้ามาป่วนคลิปนานโดนระเบิดแถบไว้ไม่โดนใครแปะผีไปที่ทางด้านออกเกอร์เบจายแล้วยังคงสเปซเลนอยู่เข้าไปฆ่าคาโลแล้วพุ่งมาติดเลนดอกไม่ตายเนี่ยมูนสตันมาติดโรเจอร์โรเจอร์ก็เลยแตกกันไปจะเข้ามาแย่ง creep เขาแต่โดนเขาเข้ามาเยอะเนี่ยสเปซเคลียร์เต็ดไปแต่ไม่ได้ support เนี่ยท่านมูน เงินนำอยู่ 5,000 นี่ครับ SMG 15 นาทีมาดูวินพอปกันบ้างเนี่ย 77% จาก SMG พรสายฟ้ามาแล้วนะครับท่านมูนเมลสตอม boost damage เพิ่มเติมเร่งฟาร์มได้เดินมาเจอออกเกอร์เมจายนะครับปากวอร์ดไว้แล้วเขาน่าจะรู้นะครับลิง slow ไว้ได้มีเฮมใหญ่แล้วป่าไฟไว้พยายามหันไปยื้อชีวิตสุดท้ายโดนตัวปลอมกับรีเฟคชั่นนะครับหนืดหนืดเอาหมูยิงหนืดหนืดเอาโกเลมต่อยหน้านะฮะยังตายแล้วปล่อยตัวปลอมมิดวันลาสช็อตไปได้ฝันกดดันมาจ้าเอเจอคาโลคาโลยังไงไซออฟเฟียสโดนตีกดมาลัดไว้ได้หนึ่งจังหวะ skill หมดก็มาไซได้ Searing Chain แต่ไม่ได้ใช้นะตายไปก่อน warp กลับมาที่เลนบนโรเจอร์หลับไว้ได้ซึ่งกันโดนดูดลาเวทคัดเลยเอาแล้วโดนครบเนี่ยสาดมาสองทับจะแตกไหมฟันมานี่ครับรีเฟคชั่นมีโซบายพยายามฆ่าบ๊อบก่อนแล้วไม่มีบ๊อบเนี่ยคีมิสุที่ไม่มีเหยียบก็คงจะต้องตายแน่นอนจะลองฆ่าอาฟูเนี่ยก่อนตายก่อนปาน้ำมาสุดท้ายตายอยู่ดีอิงสเวลมาเนี่ยครับนานโดหนีทางด้านเลจิงโบเรโตโดนหมูยิงหนืดไว้เอาต้องตีหมูต้องตีหมูเพราะว่าไม่งั้นโดนหมูหนืดสโลมาโฮกปีบลาโลกแน่นอนมูนบอกกูถึงอะเดมีดัตเงียบเลยดานโดพุ่งเข้าต่อไปฟันมาเนี่ยครับรัดไว้ได้สองแบบไม่โดนคีบคอปมาได้เชนคาโลออกมาดิมีเชนนะเว้ยมูน ไม่ไปแต่ไปโลนะครับเพราะว่าอะไรมีเมตานะครับเมตาหมดเรียบร้อยป๊อปลิงเคนมาตีได้นะอย่าลืมมีเฮมใหญ่มีดูดเลือดหมูนะตีไว้นะครับลุมโลเหงาเหงากันมานะครับแบกไม่ได้ทีเกมนี้เงิน3ดันโด โอ้โห เงินนำมา 3,000 เรียบร้อยทีบีมิดวันแล้วมาจริงเดี๋ยวบัตเตอร์ เป็นการทำบัตเตอร์ไว้นะ อย่างกับดู patch 7.2 เท่าไหร่ไม่รู้อะเมดูเร่งบัตเตอร์โอ้โหทรงเดียวกันเลยบัตเตอร์ปุ๊บออปิดเกมยังคงโถมด้วย carry ที่เป็น hard carry อยู่นะครับ SMG เอา TB มาโถมด้วยอะไรบัตเตอร์ไฟ ฆ่าไม่ได้นะครับ ต้อง burst ด้วย skill แต่มัน burst ตายด้วยจริงๆ
Radiant's top tower is on the rocks.
มี Ravage อะถ้ามัน Ravage 2มี dagger กระโดดมาเหยียบมิดวันอะแล้วสาดบักสาดเข้าหัวตายเลยนะเว้ยเพราะมันมีตัวเบนอะ save หลับได้แต่ปัญหา คืออะไร
Radiant's top tower has fallen.
คุณโดน Tidehunter มัน save ไม่ได้ว่ามันโดนไปด้วยแล้วจับได้ดานโดดานโดตายแน่นอนอะมาแจ๊ดทิ้งก่อน โอ้โหดานโด ไม่ไหวเนี่ยจัดจัดจัดดานโด ไม่มีภาพ
Radiant's top tower is under attack.
carry แบบนี้ ไม่ใช่ carry เนี่ยนี่มันแคไลโดนกันไปกี่ตัวแล้วดานโด3 5 5 โอ้แม่เจ้าเงิน4แล้วดานโดเทมผ้า
Radiant structures are fortified.
creep curve ไม่ได้ตีนะครับโดนโถม blink ออกเลย Reflection แดกไว้ได้นะครับพุงเข้าบ๊อบบอกขอ blink อ๋อแล้วโดนลัดเข้าสติลปิดเปฟปัดสติลปิดคืน โซบายได้2เป็นดูดหัว2นะครับ2ซับโดนดูดดูดดูดตายคู่ มูลบอกเอาไม่ต้องระเบิดพลังเนี่ยเพื่อนแบกเกมนี้เข้า tier 3ไวเลย 19 นาทีมาเฮมใหญ่บัตเตอร์ไฟนะมีโกเลมมาต่อยต่อยต่อยไม่มี fortificate แล้ว และก็เรียบร้อยมาแหลก 19 นาที GG ไวไหมเกมนี้ ไม่น่าถึง 25 ทรงนี้ไม่น่าถึง 25 ลูบิกเนี่ยส่งมาได้อีเทเลนแต่เกมนี้มิดวันบอกกูเข้าป้อม tier 4เลย มิดวัน โอ้โห SMG ก็นึกอะไรไม่ออกก็ตี tier 4เลยทำไมขอก่อน1อัน1อันพอไหมมิดวันบอกว่าเฮ้ยได้ได้2อันเลยเพื่อน2อันไหมไม่เอาตีบ้านเล็กบ้านน้อยก่อนเนี่ยมีโซล่าเคสเร่ง damage ให้ด้วยเนี่ยมิดวันเลงตีไวไปฆ่ามาได้โกเลม250นะสเปซมาไม่ถึงโกเลมโกเลมโดนคีฟตีไหมไม่นะครับไฟออกเก็บเรียบร้อย มิดวันกำลังจะตายนะครับเลือดครึ่งหลอดขันมาตีสวนมามีคุมดูดอยู่นะครับเอจิตเอจิตเอจิตจะ burst ใคร burst มิดวันไม่ได้ซันเดอร์นะครับโฮกปีมาได้ลูบิกลูบิกตายก่อนเลยตรงนี้ โดนเฟรมกาดโดนฟันตายไปเกิดมาไม่มีแปลงร่างแล้ว stun กัดมาได้มูลมูลก็แตกดีจ้าซื้อเกิดมาจากเชนเดอร์ออกเกอร์เบจายแล้วก็จะเป็นลูบิกนะอาฟูโดนปาน้ำซับมาอาฟูตายแน่นอน ไปต่อที่มิดวันสเปซมาทางด้านมิดวันมิดวันโดนอีสเวลมาเลยครับจากทางด้านคาโลเกือบตายมิดวันซันเดอร์คีมิสุเลือดเต็มหันตีสวนมีออร่าตีไวกับดูเลือดป่าน้ำยื้อไว้สุดท้ายตายอยู่ดีวินเซนโซได้แบ็กกันไปและก็ไปต่อปิดเกมเลยไหมคาโลตัวสุดท้ายแล้ว ตัวสุดท้ายมิดวันบอกพอก่อนเหนื่อยแล้ว คนเหนื่อยไม่ใช่มิดวันนะครับเป็นนักพากย์เนี่ยประมาณ1นาที2นาทีได้ตั้งแต่นาที19ขึ้นบ้านมา พูดไม่หยุดนะครับ โอ้แม่เจ้า เอาไว้เควียงตัด dagger ได้ประมาณ5ชาติเศษไทอันเตอร์จะขึ้นเป็นรถเกาะหมูเนี่ยโอ้ยเหม็น double damage มาฟันได้ออกตายแน่นอนแล้วไม่มีซื้อด้วยตายเลยพุงเข้ามาทีไฟเลมแดนเนี่ยพยายามจะมุดหลบมากดดันดักไว้ฟันกดไว้ลูบิกบอกช่วยไม่ได้ ตายดิช่วยตัวเองดิมูนบอกกูเข้าลึกเลย กาดมาโดนโซบายแล้วเป็นมูนที่ตายเองมูนแต่แรกมากับมาแรกนะจ๊ะมูนบอก ก็ feed แบบคุ้มๆเบนดูดหัวมาได้กิมิสุเหยียบเลยเนี่ยตายอยู่ดีโอ้ยเหม็นเหม็นจัดเลย ไม่ไหว อิงเจเวลโกเลมมาตีกระบาแตกเลยนะมิดวันบอกทำไมอ่ะจบเลยนะครับเอ็กซิคิชันบอกบานบึมขนาดนี้คงจะต้อง GG นะครับซันเดอร์มาแบ็คคิงบาร์เยินยิงอะแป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 ะเนี่ยโอ้โห โอ้โห แม่เจ้า